สวัสดีครับ วันนี้ครับครูก็จะมาสอนการสร้างภาพเคลื่อนไหวแบบ Shape Tween นะครับ ภาพเคลื่อนไหวแบบ Shape Tween คือ ภาพเคลื่อนไหวที่ให้วัตถุเปลี่ยนเปลี่ยนรูปร่างนะครับ จากรูปหนึ่งเป็นอีกรูปหนึ่งนะครับ เช่น จากรูปสี่เหลี่ยมเป็นรูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมรูปวงกลม หรือจากรูปเป็นข้อความนะครับ แล้ววันนี้ครูก็จะมาพานักเรียนสร้างภาพจากรูปช้างกลายเป็นหน้าคนนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็วาดภาพช้างก่อนเลยนะครับ ที่เฟรมที่หนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือกันเลยนะครับ เราจะวาดจากเครื่องมือ Line Tool นะครับ ลงมือเลยนะครับ เมื่อได้รูปช้างแล้วนะครับ เราก็ใส่สีให้มัน เมื่อเราวาดรูปช้างเสร็จนะครับ เราก็ไปที่ Keyframe ที่ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็คลิกขวา Insert Keyframe หรือจะกด เอฟ หก ก็ได้นะครับ แล้วเราก็ delete ภาพจาก Keyframe ยี่สิบ ออกเลยนะครับ เมื่อเราลบเสร็จเราก็วาดภาพรูปหน้าคนลงไปเลย ตามด้วยตา จมูก และสุดท้ายปาก หลังจากนั้นก็ลงสีเลยนะครับ เมื่อเราวาดรูปคนเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาคลิกขวาตรงรูปตรง layer ตรงเฟรมนี้นะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือกที่ Create Shape Tween นะครับ ฟึบ มันก็จะขึ้นลูกศรแบบนี้มาให้เรานะครับ หลังจากนั้นเราก็ลองกดเล่นดูนะครับ มันอาจจะไวไปนะครับ มองไม่ทัน เราก็ insert frame ให้มันอีก จะคลิกขวา insert frame หรือกด เอฟ ห้า ก็ได้นะครับ ลองกดเล่นดูอีกครั้งหนึ่ง ยังเร็วอยู่ อีกสักครั้ง insert frame โอเค ได้แล้วครับ เป็นไงบ้างครับ หวังว่าทุกคนจะทำได้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอจบการสอนลงเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ